โอเคนะครับคำถามคือ นานขนาดนี้ครับมันมีอะไรนะครับผม นานขนาดนี้มันมีอะไร คือตัวเกมนะครับแจ้งว่าในตอนที่ปกติมันต้องเปิดสี่โมงเย็นใช่ป่ะแต่ตัวเกมนะครับค้นพบปัญหานี้ในตอนช่วงประมาณ สี่โมงประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบนะครับผมมีการ เกิดปัญหาขึ้นกับตัวแอประบบนู่นนี่นั่นนะครับของตัวเกมทำให้ตัวของ เกมมันรันไม่ได้นะครับผมทำให้ตัวของมันตอนนี้ปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่ แล้วก็คำถามคือนะครับการที่มันปิดนานขนาดนี้มันมีอะไรครับอะไรก็ตามอะไรคือสิ่งที่ทำให้ส่งผลทำให้แอปพลิเคชันมันรันไม่ได้หรือทำให้เกมมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกตินั่นแหละครับ มันทำให้เกิดคำถามว่าการที่เกมปิดนานขนาดเนี้ยคือช่วงนี้มันเป็นอัปเดตอะไรครับมันเป็นอัปเดตตัวของ All Out All Out มาวันที่อะไรครับมันมาวันสิ้นเดือนนะครับก็คือวันสุดท้ายของเดือนหรือไม่ก็คือวันแรกของเดือนไม่วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดของเดือนนะครับก็วันที่หนึ่งใช่ป่ะซึ่งมันมีการเปิดรับตัวของ patch ในเดือนถัดไปนะครับผมเช่นมกรานะครับผมก็เปิดเข้าสู่ patch ตัวของอตัวใหม่ในวันที่หนึ่งนะ patch ปีใหม่กุมภาเปิดเข้าสู่ patch ตัวใหม่ของตัวฉลองยี่สิบปีอนิเมะใช่ไหมก็เป็นโตะมานี่ครับในวันนี้นะครับมันจะต้องเป็นในส่วนตัวภาพเปลือยของตัวสติเกะร่างฉลองยี่สิบปีที่อาจจะต้องมาและก็นะครับก็จะมีในส่วนของตัวอะไรบ้างนะครับคำถามคือตัวของตัวเกมมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเช่น interface หน้าเมนูตัวเกมระบบใหม่หรือจะมีการอัปเดตระบบรูปแบบใหม่ของตัว Limit Break หรือ Awake แบบใหม่เพราะถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะครับตัวเกมมีระบบ Awake ulti ห้าดาวกับ ulti เจ็ดดาวอยู่แล้วก็ยังมี Limit Break เจ็ดดาวที่ยังไม่เข้ามาในเกมนะครับผม และตัวของ All Out เนี่ย มันเป็นอีเวนท์ที่ประมาณว่าไงดีเป็นการรวมเปิดอะไรหลายๆอย่างเช่นถ้าเป็นปีก่อนๆ All Out จะเป็นการ Limit Break Skill ใช่ไหมครับปีนี้ All Out เป็นในส่วนของการ Awake เป็นไปได้ไหมที่ All Out รอบนี้จะเป็น Awake ulti ห้าดาวชุดแรกนะครับผมก็ ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ก็นี่ก็ปิดมาตั้งแต่สี่โมงแล้วนะครับผมจนตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับผมมันก็สองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผม ที่ตัวเกมมันยังรันระบบไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า กี่ชั่วโมงถึงจะเปิดเราคาดการณ์ไว้ว่าทุ่มหนึ่งนะครับผมหรือช้าสุดคือทุ่มครึ่งถ้าสองทุ่มนี่ผมว่ามันต้องแปลกๆละมันต้องเป็นอะไรที่ใหญ่มากครับผมแล้วคือมันต้องเป็นไฟล์ที่ใหญ่ระดับที่ยัดเข้ามาแล้วเกมรันไม่ได้อะ <laughs> มันต้องเป็นแบบนั้นนะซึ่งมันคืออะไรมันจะเอาระบบล่วงหน้ามายัดไว้ก่อนไหมระบบแบบใหม่มายัดไว้แล้วพอเข้าสู่ patch ซาสึเกะในวันที่สิบกุมภาไอสิบมีนาเนี่ยเปิด patch มาครับมันก็จะเป็นระบบใหม่อะไรอย่างนี้หรือว่าเกมจะยัด interface ใหม่หรือระบบอีเวนต์ใหม่เข้ามาเลยในวันนี้นะครับที่ปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่ เพราะฉะนั้นเราทำได้แค่ต้องมารอดูกันว่าตัวเกมจะยัดอะไรเข้ามาครับมันถึงระดับที่ทำให้เกมมันรันไม่ได้ถ้าเกิดเกมไม่เอาระบบนั้นเข้ามาในวันนี้นะครับในวันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นวันที่สิบมีนานะครับผมที่ตัวเกมจะเปิดชุดที่สองของตัวฉลองยี่สิบปี ก็ต้องมารอติดตามกันครับว่า อะไรกันคือสิ่งที่ทำให้มันปิดเซิร์ฟได้นานขนาดนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ดีนะที่อย่างน้อยครั้งนี้ ไม่ใช่อัปเดต patch หลักนะครับ ไม่ใช่ตัวของแซมหรือ Round Up เพราะว่ามันจะไม่มีตัวของรีวิวตัวใหม่นะครับ มันจะมีแค่รีวิวตัวของตู้ story ซึ่งมันยังผลัดเปลี่ยนได้ยังผลัดวันได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Round Up กับแซมนี่คือผมเหนื่อยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามาเปิด patch เอาตอนสองทุ่มหรือทุ่มครึ่งเนี้ยโหแม่งนั่งปั่นรีวิวเลย ไป skill ทำรีวิว ลง โอเค จบ กว่าจะจบหนึ่งคลิปไปคลิปที่สองเหนื่อยครับ ถ้าเกิดมันเป็นช่วงแบบนั้นคือตาย ดีที่มันเป็นในช่วง all out นะครับ นั่นแหละถึงโอเคหน่อย โอเคนะครับ รอเจอกันในช่วงของตอนเปิดเซิร์ฟนะครับ แต่ก็ยังมี stream ตามปกตินะ เพราะว่าตัวของ patch นี้ไม่มีในส่วนของการเอาตัวใหม่เข้ามานอกจากตัวของ story เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายัง stream ได้ตามปกตินะครับ เวลาเดิมสองทุ่มครึ่งหรือไม่ก็สองทุ่มสี่สิบห้านะครับผม โอเค เราเจอกันตอนเซิร์ฟเปิดเลยนะครับผม โอเคนะ